ขอโทษครับผมลืมตีเส้นส่องความชุ่ยของกรรมการ VAR สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Big Six Premier League ครับ แฟนอาร์เซนอลน่าจะรู้สึกว่าอะไรกันครับเนี่ย เกมที่อาร์เซนอลนั้นเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ใช่ไหมครับ ซึ่งในเกมนั้นเนี่ยลูกที่อีวานโทนี่นั้นทำประตูตีเสมอได้เนี่ยใช้เวลาในการดู VAR นานมากครับ ซึ่งมันก็คลุมเครือนะครับว่าคริสเตียนนอร์การ์ดเนี่ยล้ำหรือไม่ล้ำ ซึ่งลูกนั้นเนี่ยเหมือนกับนอร์การ์ดก็มีส่วนร่วมกับ play นั้นด้วยนะครับคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้ครับ จนกระทั่งมันมีการรายงานจาก Daily Mail นะครับเขารายงานว่าคณะกรรมการผู้ตัดสินเนี่ยออกมายอมรับเลยนะครับว่ารีเมซันผู้ตัดสินห้อง VAR ในวันนั้นลืมตีเส้นล้ำหน้าครับในจังหวะลูกตีเสมอของอีวานโทนี่ซึ่งเป็นความผิดพลาดที่ส่งผลกระทบอย่างมากต่อความหวังลุ้นแชมป์ของอาร์เซนอลครับเพราะว่าคริสเตียนนอร์การ์ดนั้นยืนล้ำหน้าอยู่นะครับแล้วก็ถ้าลูกนั้นเนี่ยมีการลากเส้นตีเส้นก็จะไม่ได้เป็นประตูทันทีครับอย่างที่ได้บอกไปเลยครับว่านอร์การ์ดนั้นเกี่ยวข้องกับ play นั้นเต็มที่แต่ลีเมซันนะครับผู้ตัดสินคนนี้ดันลืมซะอย่างนั้นนะครับผมถือว่าน่าสงสัยเป็นอย่างมากนะครับซึ่งลีเมซันคนนี้ครับเคยตัดสินผิดพลาดมาแล้วครับในการทำหน้าที่อยู่ในห้อง VAR ในเกมที่อาร์เซนอลนั้นแพ้ต่อแมนยูไปและเขาเนี่ยไปริบประตูของกาเบรียลมาร์ติเนลลี่คืนและสุดท้ายเนี่ยคณะกรรมการต้องออกมาขอโทษภายหลังครับที่เป็นคณะกรรมการผู้ตัดสินนะฮะในเกมนั้นเรียกว่าลีเมซันเนี่ยไม่รู้ว่าโกรธอะไรหรือเปล่าครับลีเมซันคนนี้ครับอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีครับเกิดที่โบตันที่แคว้นลังเคเชียนะฮะเขาคนนี้นะครับเริ่มที่มามีส่วนเกี่ยวข้องกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยเมื่อปี สองพัน ครับเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินกันก่อนนะครับผมในปี สองพัน และจากนั้นมาครับก็มาเป่าในเกมพรีเมียร์ลีกนะฮะในปี สองพันหก จนถึงปัจจุบันนั่นแหละครับผมและจากความผิดพลาดแบบนี้ครับฮาวเวิร์ดเว็บครับประธานองค์กรผู้ตัดสินของอังกฤษเนี่ยก็ติดต่อขอโทษอาร์เซนอลแล้วก็บอกว่าความผิดพลาดของ VAR นั้นมันเกิดจากมนุษย์จริงๆนะครับคือต้องบอกว่าจังหวะนี้เนี่ยมันผิดพลาดเยอะมากๆเลยครับและเกมนั้นเองเนี่ยมันก็มีปัญหาเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับและปัญหามันก็มีขึ้นด้วยครับอีกเกมนึงที่ไบรตันนั้นเตะวันเดียวกันครับก็ถูกริบประตูขึ้นนำ สองหนึ่ง ในเกมที่บุกเสมอกับพาเลสเป็น หนึ่งหนึ่ง ที่เซลเฮิร์สพาร์คครับโดยเกมนั้นผู้ตัดสินห้อง VAR บอกว่าลูกยิงของเพอร์วิสเอสซูปิยานล้ำหน้าไปอย่างค้านสายตาสุดท้ายก็ไม่ได้ประตูจริงๆควรจะได้ประตูนะครับแต่ว่าหลังจากการตรวจสอบแล้วนะครับก็เห็นว่าผู้ตัดสินในห้อง VAR เนี่ยทำไม่ได้ผิดพลาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งงานนี้ทางองค์กรผู้ตัดสินอาชีพอังกฤษเนี่ยนำโดยประธานฮาวเวิร์ดเว็บนะฮะติดต่อสายตรงหาอาร์เซนอลแล้วก็ไบรตันครับแล้วก็ได้พูดถึงข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นโดยระบุว่าลีเมซันผู้ตัดสินห้อง VAR คู่อาร์เซนอลกับเบรนท์ฟอร์ดลืมตีเส้นล้ำหน้าในจังหวะนี้ครับส่วนทางจอห์นบรูคผู้ตัดสิน VAR คู่พาเลสกับไบรตันก็ตีเส้นล้ำหน้าผู้เล่นผิดคนนั่นเองครับจากการแถลงของ พี จี เอ็ม โอ แอล ครับก็ยอมรับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากความผิดพลาดของมนุษย์อย่างสมบูรณ์ครับ พี จี เอ็ม โอ แอล เนี่ยก็ยืนยันได้ว่าประธานเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ตัดสินอย่างฮาวเวิร์ดครับติดต่อเนี่ยไปหาอาร์เซนอลแล้วก็ไบรตันจริงๆนะแล้วก็ขอโทษเกี่ยวกับการตัดสินที่ผิดพลาดแบบนี้นั่นเองนะครับผมและที่พีคไปเลยนะครับแฟนบอลอาร์เซนอลลิเวอร์พูลแมนซิตี้เอเวอร์ตันต้องเผชิญเรื่องนี้อย่างจังนะครับผมเพราะว่าจอห์นนี่บรูคครับจะเป็นหัวหน้าผู้ตัดสินห้อง VAR ซึ่ง จอห์นนี่บรูคคือใครครับ เขาคนนี้เพิ่งก่อความผิดพลาดในการทำหน้าที่ตรวจล้ำหน้าเส้น VAR ในเกมที่พาเลซเสมอกับไบรตันมา หนึ่งหนึ่ง นั่นแหละครับผม ก็เดี๋ยวมาดูเลยครับว่าเกมที่จะเจออะไรแบบนี้มันจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวมารอดูเลยครับว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรครับ ซึ่งตาบรูคคนนี้ครับก็เป็นคนตัดสินห้อง VAR ครับในเกมลิเวอร์พูลกับเอฟเวอร์ตันและก็จะไปตัดสินคู่ของอาร์เซนอลกับแมนซิตี้ในห้อง VAR อีกด้วยเรียกว่าแฟนอาร์เซนอลมีร้อนๆหนาวๆอย่างแน่นอนครับ อันดับตอนนี้ครับอาร์เซนอลเนี่ยเตะ ยี่สิบเอ็ด นัดครับมี ห้าสิบเอ็ด แต้ม เตะน้อยกว่าซิตี้อยู่ที่ หนึ่ง นัดครับแต่ว่าซิตี้เนี่ยไล่มาแล้วครับเตะ ยี่สิบสอง นัดก็จริงแต่ว่ามี สี่สิบแปด แต้ม ถ้าสมมุติว่าซิตี้ครับสามารถเก็บ สาม แต้มได้แมนซิตี้จะสามารถขึ้นเป็นจ่าฝูงทันทีเพราะลูกได้เสียตอนนี้ครับแมนซิตี้บวก สามสิบสี่ อาร์เซนอลบวก ยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นครับไอ้ผลความผิดพลาดของตาลีเมซันเนี่ยมันอาจจะส่งผลระยะยาวให้กับอาร์เซนอลเลยก็เป็นไปได้เหมือนกัน คิดเห็นอย่างไรกับลีเมซันและ VAR ณตอนนี้ครับโอเคแหละมันคือความผิดพลาดแต่แต้มมันเอาคืนมาไม่ได้ครับปัญหาเกิดอย่างแน่นอนคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ Big Six Premier League กันด้วยแล้วกันนะครับ